กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyaena รายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลกคริปโตเคอเรนซีรายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้นักลงทุนทุกวัยได้แสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนความรู้กันได้แบบอิสระ ราคาของเหรียญ LUNA พุ่งขึ้นทำ All-Time high ใหม่อีกครั้งในขณะที่ bitcoin ยังคงพักตัวอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์ ราคาของ bitcoin ได้มีการพักตัวอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งอังคอยบางตัวหลังจากที่ราคาดีดกลับขึ้นมาอย่างมาก ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มมีการพักตัว แต่นั่นไม่ใช่กับเหรียญ LUNA ที่ได้ทะลุขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หนึ่ง วัน และได้ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ใหม่ที่เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ ที เอช ล่าสุดของ Terra อังคอยส่วนมากต้องเจอกับความผันผวนในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา บางตัวก็ได้มีการลงไปทดสอบแนวรับและได้มีการพักตัว อย่างเช่น Ethereum ที่ราคาร่วงลงมาแตะ สามพันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นมายืนเหนือ สามพันห้าร้อย ในเมื่อวานนี้ ซึ่งนั่นทำให้ราคาของมันสูงที่สุดในรอบ สาม เดือน และราคาของ Ethereum ตอนนี้ยังคงพักตัวอยู่บริเวณ สามพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ Terra ได้กลายเป็นเหรียญที่มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมากที่สุดจากบรรดาเหรียญ สิบ อันดับแรก โดยเพิ่มขึ้นมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ และด้วยเหตุนี้ทำให้ราคาของ LUNA นั้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ใหม่ หลังจากที่ทำได้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน โดยมีราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ อังคอยอีก สอง เหรียญอย่าง Near Protocol และ Cosmos ราคาก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงกรอบเวลารายวัน เนียอยู่ที่ สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ในขณะที่อะตอมราคาอยู่ที่ สามสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ในส่วนทิศทางราคาของอังคอยตัวอื่นๆก็ยังคงซบเซาเป็นอย่างมาก ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวต่างไปจากวันถึงสองวันที่ผ่านมามากนัก โดยมูลค่ารวมของตลาดคริปโตนั้นเพิ่มขึ้นมามากกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ และมูลค่าตอนนี้ก็อยู่ที่ สองจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ ถ้าหากเพื่อนๆเทรดคริปโตมาระยะหนึ่งแล้วจะสังเกตได้ว่าถ้าหากว่าราคาของ bitcoin เพิ่มขึ้น ราคาของอังคอยส่วนใหญ่ก็จะพุ่งขึ้นตาม bitcoin เช่นกัน ราคาของ bitcoin ในช่วงที่ผ่านมานั้นได้มีการดิ่งลงมาจาก สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลงไปต่ำสุดที่ สี่หมื่นสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามด้วยสภาพตลาดกระทิงนั้นแม้ราคาร่วงลงมาก แต่ในช่วงเวลาไม่นานก็ได้ดีดกลับขึ้นมาด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ราคาของ bitcoin นั้นกลับไปทดสอบที่แนวรับ สี่หมื่นเจ็ดพัน อีกครั้ง แต่ไม่สามารถยืนระดับได้ทำให้ราคาลดลงมาประมาณ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้ราคาของ bitcoin อยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นหก พันสี่ร้อย มูลค่าตลาดนั้นยังคงต่ำกว่า เก้าแสนล้านดอลลาร์ ในขณะที่การครอบงำตลาดที่เหนือกว่าอังคอยนั้นลดลงต่ำกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ